จนเทวดาที่อยู่ที่ต้น สมอพิเภกต้นนั้น พูดกับเรา อันนี้เรื่องของพวกนี้เราเก่งได้เป็นคารวะ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เราเห็นมาหมดแล้ว แต่เราไม่กล้าพูดให้ท่านฟัง แต่วันนั้นมันพูดวันนี้ก็พูดวันนี้ก็พูดนั่นอยู่ที่ต้นนั่นอยู่ที่ต้นนั่น ผมมาถึงปั๊บช่วงเช้าปั๊บปุ๊บปั๊บ มากราบท่าน มาก็ทำข้อวัดเดี๋ยวบาตรไปปั๊บลงมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไงภาวนาถามเรื่องอื่นนะไม่ได้ถามเรื่องอื่นนะเป็นไงภาวนา พอเห็นหน้าปั๊บเป็นไงภาวนา วันนี้ก็ถามเป็นไงภาวนาวันนี้เราเลยพูดขอกราบพระอาจารย์ตอนบิณฑบาตนะ ขอกราบพระอาจารย์ ผมภาวนาไปภาวนาไป มันบอกว่ามันเป็นเทวดาผมได้ยินชัดเลยนะ เพราะผมลืมตาอยู่เราเลยว่างี้มันบอกว่ามันเป็นเทวดาอยู่ที่ต้นสมอพิเภกบ้านเราต้นตรงเหลี่ยมต้นเหลี่ยม มันบอกว่าพุทโธ ผมภาวนาพุทโธ พุทโธพุทโธอยู่มันก็เลยบอกว่า เนี่ย รู้ไหมว่านี่ว่าข้าพเจ้านี่คือเทวดามันว่าอย่างนี้ พุทโธไม่ใช่พระนิพพานนะ ผมก็เลยถามมันว่าถ้าพุทโธไม่ใช่พระนิพพานผู้รู้ใช่ไหมคือพระนิพพาน ผู้รู้ก็ไม่ใช่พระนิพพานนี่เทวดาตัวนั้นมันพูดรู้เลยละรู้เลยว่านั่นแหละคือพระนิพพานมันว่าอย่างนี้ นั่น เราก็เลยพูดเล่าให้ท่านฟัง อ๋อเหรอไอ้เทวดาบักขานั่นเหรอผมพูดอย่างนี้นะ เทวดาบักขานี่แหละมันสอนหลวงปู่เทวิสุจินโนนั่นแหละ อ๋อ ไอ้น้องมึงได้ยินเหรอโอ้ยผมก็ได้ยินผมสดๆร้อนๆนี่ผมก็นั่งอยู่นี่ผมลืมตาอยู่ว่าอย่างนี้ ถ้ามันพูดอีกด่ามันนะ มันจะมายุ่ง แต่ที่โกในการรู้เองเห็นเองนี่มันจะจำรู้ได้เฉพาะตนนะไอ้เทวดามึงด่ามันอย่างนี้นะว่า ไปก็เตรียมพร้อมจะไปด่าเทวดาหายเงียบนะ ถ้า มันพูดคืนมาบอกว่ากูสั่งให้มาด่า มันคงจะกลัวรุ่นท่านพระอาจารย์สุชาติมันไม่พูดเลยนะ เทวดาอยู่ที่ไหนล่ะวันนี้ก็พูดให้ฟังหน่อย แล้วก็ตามทางยุกบเลยต้นเดียวต้นนั้น ต้นสมอพิเภกบ้านเราเล่นต้นเดียว โอ้ย มันจะมาพูดในรายวันนี้ นั่นแหละ ตอนนี้ก็วันที่มัน ที่ท่านแก้ไม่ได้ วันนั้นนี่ เพราะว่าเป็นวิบากกรรมเรา แต่เราออกจากเดินปั๊บก็ต้นอยู่ที่เขานั่นแหละ แต่นี้ภาวนาไปภาวนาไปเรื่อยไป หมุน เรื่อยเหมือนงู เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป เหมือนงูนี่นะ เพราะเรานั้นมีกรรมกับงู เราก็ทุบงูแล้วก็มั่นหางหมาตลอด ก็สอนหมาให้มันขยัน เห็นงูไม่ได้นะ อีกงูเห่าก็ตามงูลังแหก็ตามงูลูกเชือกก็ตามนะ งูสิงก็ตามนะได้เห็นหน่อยก็ทุบแล้ว เอามามัดกับหางหมา อุ้ยท้องนานี่เป็นร้อยไร่มันวิ่ง หูดักกลับไปนะไอ้มันขี้เกียจมันนอนก็ไปบาพวกนี้นะ นี่เราเป็นอย่างนั้นนิสัยเรานะ นี่ไม่นอนกวนก็ออกหลับตาเธอไม่ได้ มีวิธีเดียวก็คือ มัดให้แน่นมัดแต่หางมันแล้วก็มันกำลังนอนอยู่ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนี่ที่ว่าเอางูพาดมาวิ่งยิ่งวิ่งไป งูตามนะโอ้ยก็น่าสงสารมันนะ ไปกิ้งตามคันนาไปวิ่งร้องอยู่นั่นแหละเสียงหลง พอกลับมาเยี่ยวแตกเยี่ยวลาดก็ กลับ หมาเยี่ยวเลยอัดลาดเลยนะเออตัวแต่ แต่ได้นะ พอเราเคยทำไหมผมไม่เคยทำเวลามันจะปฏิทินก็ดูนั่นแหละเวลาที่เราภาวนามันเลยเป็นวิบากกรรมเรื่อยดิเรื่อยไป ลืมตาดูเลยนะ นี่แหละไปมันเลื่อยจริงหรือเลื่อยปลอมไหม ลืมตาค่อยถอนออกมา ถอนมาปกติ คือให้มันอยู่ปกติมันก็ยังเลื่อยไปอ้าว ดูมันเลื่อยไปเลื่อยเหมือนหมูนี่ รอบต้นไม้ พอมันหยุดปั๊บไปถามพ่อผู้ใหญ่หน่อยนะ ตรงเช้าไปเป็นไงภาวนาอีกแล้ว